สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวคราวมากมายนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งหลังจากที่มิลลิดนุภาคณาธีรกุล เธอได้มีการรับประทานข้าวเหนียวมะม่วง ในระหว่างการแสดงโชว์ของเธอที่งานโคเชล่า 2022 หลังจากนั้นข้าวเหนียวมะม่วงที่จากเดิมมีขายทั่วไปตามท้องตลาด และคนไทยรับประทานกันเป็นประจำนะครับ ก็กลายมาเป็นประเด็นในระดับอาเซียนขึ้นมาโดยทันที โดยเรื่องราวที่มีการพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกโซเชียลมีเดีย โดยเรื่องราวเริ่มต้นมาจากได้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่ง ได้โพสต์ภาพมิลลิถือข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีโคเชล่า โดยชาวกัมพูชาคนดังกล่าวใช้ชื่อ account ว่าท่าน PKST นะครับ โดยชาวกัมพูชาท่านนี้เขียนข้อความประกอบด้วยว่า ขอบคุณที่ช่วยโปรโมทขนมหวานเบดมเนียบ ขนมหวานเขมร ซึ่งรูปภาพดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีการแชร์กันอย่างมากมายในโลกโซเชียลมีเดีย โดยคนไทยส่วนใหญ่ได้แสดงความคิดเห็นไปในแนวทางคล้ายๆกันนะครับว่า นี่คือการเคลมอีกแล้วหรือ หรือบางท่านก็ให้ความคิดเห็นว่า นี่ขนาดข้าวเหนียวมะม่วงยังเคลม ดีนะไม่เคลมว่ามิลลิเป็นคนกัมพูชาด้วย ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป หลังจากนั้นก็ได้มีชาวกัมพูชาอีกท่านหนึ่งที่ใช้ชื่อแอคาว่ากิติสอภูมาได้มีการโพสต์รูปภาพและข้อความในกลุ่มอาเซียนนะครับ พร้อมกับข้อความว่า ชาวกัมพูชาทุกคน ผมต้องการแจ้งให้คุณทราบว่า ท่าน PSKT เป็นคนไทย ซึ่งมีการใช้รูปโปรไฟล์เป็นชาวกัมพูชา ไทยโกหก 100%และนอกจากนี้ชาวกัมพูชาท่านเดิมยังได้มีการโพสต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวไว้ว่า มิลลี่คือใคร ชาวเขมรไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็นใคร แล้วข้าวเหนียวมะม่วงคืออะไร เขมรไม่มีสิ่งนี้ จะอ้างได้อย่างไรว่าเป็นขนมของเราเองทั้งที่มันไม่ใช่ของเรา และใครคือท่าน PSKT ถ้าเขาเป็นเขมรจริงจะต้องตอบเป็นภาษาเขมร แต่นี่เขากลัวที่จะพูดภาษาเขมร ตลกดีที่คนไทยหลอกตัวเอง ซึ่งสรุปสั้นๆนะครับว่าชาวกัมพูชาที่มีชื่อว่ากิติสอภูมากล่าวหาว่าชาวกัมพูชาท่านแรก นั้นเป็นคนไทยนั่นเองนะครับ โอเคครับนั่นคือเรื่องราวแรกทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไป โดยจะเป็นโพสต์หนึ่งจากกลุ่มอาเซียนที่มีชื่อว่า ASEAN World 24 Southeast Asia Network โดยได้มีผู้ใช้ Account ท่านหนึ่งที่ใช้ชื่อเป็นภาษาไทยว่าปีเตอร์แพนนะครับ ซึ่งคุณปีเตอร์แพนก็น่าจะเป็นชาวสปป.ลาวนะครับ โดยเขาได้มีการโพสต์ภาพแล้วก็เขียนข้อความไว้ว่า ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นขนมพื้นบ้านของลาวตั้งแต่สมัยโบราณ คนลาวกินข้าวเหนียวทุกวันส่วนมะม่วงที่ลาวปลูกกันทุกบ้านแล้วไทยจะเอาเป็นมรดกโลกได้อย่างไรเมื่อคนไทยกินข้าว ซึ่งเรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่มีข่าวว่าไทยจะผลักดันข้าวเหนียวมะม่วงให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมจากยูเนสโกนะครับ ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวอาเซียนได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นไว้ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นในประเด็นนี้อย่างไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันได้เลย โดยความคิดเห็นแรกมาจากชาวมาเลเซีย โดยท่านนี้เขาบอกว่า มาเลเซียก็มีขนมชนิดนี้เหมือนกันเช่นเดียวกับกัมพูชา แต่ว่าของไทยนั้นมีกะทิที่ข้นกว่าแต่ว่าผมชอบแบบมาเลเซียมากกว่าเวอร์ชั่นของมาเลเซียเบาและอ่อนโยนต่อกระเพาะ แต่ยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับข้าวด้วย ผมชอบที่มันนุ่มและยังคงรูปร่าง ส่วนมะม่วงต้องมีรสหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยรวมทั้งมีความสด และชาวมาเลเซียท่านนี้ยังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า คุณจะพบว่าข้าวเหนียวมะม่วงเป็นส่วนผสมหลักในขนมต่างๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในมาเลเซียมะม่วงกะทิข้าวเหนียวเป็นที่ชื่นชอบในหมู่ผู้สูงอายุโดยเฉพาะในภาคเหนือของประเทศที่มีการผลิตมะม่วงและข้าว ผมยังจำได้ว่าคุณปู่ของผมมีแปลงปลูกข้าวเหนียว และตอนที่ไม่มีมะม่วงเขาจะใช้เจมเปดัดซึ่งเป็นขนุนชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กและรสหวานรวมถึงกล้วยกินแทนมะม่วง และชาวมาเลเซียท่านนี้ก็กล่าวปิดท้ายไว้ว่า อย่างไรก็ตามไม่ต้องกังวลเราไม่ได้เคลมสิ่งนี้ขอให้กินให้สนุกและอร่อยไปกับมัน ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มีชาวมาเลเซียอีกท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบความคิดเห็นนี้โดยเขาบอกว่า ใช่ฉันชอบเวอร์ชั่นของมาเลเซียมากกว่า มีขนมข้าวเหนียวหลากหลายทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็มีเฉพาะผู้ที่มีแนวคิดชาตินิยมเท่านั้นที่จะคิดว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่ามรดกร่วม โอเคครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นจากฟากฝั่งของชาวมาเลเซียนะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปซึ่งเป็นความคิดเห็นของคนไทย โดยคนไทยท่านนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ข้าวมีมากมายหลายพันชนิดคนลาวไม่กินข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักในชีวิต ข้าวเหนียวมะม่วงเพิ่งเป็นที่รู้จักไม่ถึง50ปี ในอดีตผู้คนในภาคกลางก็กินข้าวเหนียวส่วนในราชสำนักก็กินข้าว ปัจจุบันผู้คนในภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือก็กินทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียว เราไปต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปโดยความคิดเห็นนี้มาจากชาวเมียนมา โดยชาวเมียนมาท่านนี้เขาบอกว่า คนไทยมักจะเลียนแบบประเพณีและวัฒนธรรมรวมถึงอาหารของผู้อื่นเสมอ ตัวอย่างเช่นพวกเขาเลียนแบบการสร้างนครวัดและยังรวมถึงวัฒนธรรมมากมายจากเมียนมานี่มันไม่ดีเลยสำหรับการทำเงิน ซึ่งหลังจากความคิดเห็นดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยท่านหนึ่งได้เข้ามาตั้งคำถามต่อคอมเมนต์นี้นะครับโดยเขาบอกว่า คนไทยได้อะไรจากวัฒนธรรมพม่าและเขมรอย่างนั้นหรือ โอเคครับเราไปต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โดยความคิดเห็นนี้เป็นของชาวมาเลเซีย โดยท่านนี้เขาบอกว่า ข้าวเหนียวมะม่วงหรือภูลัดเปเลมมังกาเป็นอาหารมาเลเซียเช่นเดียวกับไทยเวียดนามอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ คุณสามารถพบสิ่งนี้ได้อย่างง่ายดายในรัฐทางตอนเหนือของมาเลเซียเช่นรัฐเคดา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นโต้แย้งกับผู้โพสต์นะครับโดยเขาบอกว่า ผมอาศัยอยู่ที่ลาวมา8ปีแล้วผมยังไม่เคยเห็นข้าวเหนียวมะม่วงที่ไหนสักแห่งเลยแล้วก็ไม่ใกล้เคียงกับสิ่งที่คนไทยกิน มีภัตตาคารอาหารไทยแห่งเดียวเท่านั้นที่มันทำให้ผมรู้สึกพิเศษกรุณาลองอีกครั้งหนึ่ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปโดยความคิดเห็นนี้เป็นความคิดเห็นของชาวมาเลเซีย โดยชาวมาเลเซียท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ในภาคเหนือของมาเลเซียที่รัฐเคดาและเปอร์ลิส ข้าวเหนียวมะม่วงนี้เป็นอาหารทั่วไปเช่นข้าวเหนียวทุเรียนและข้าวเหนียวเชมเปดัก ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มีชาวมาเลเซียอีกท่านหนึ่งได้มาตอบกลับโดยเขาบอกว่า นี่เป็นอาหารที่ได้รับอิทธิพลจากสยาม โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า หนึ่งในส่วนผสมสำหรับข้าวเหนียวมะม่วงก็คือกะทิ ลาวเริ่มมีกะทิตั้งแต่เมื่อไหร่จากสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศลาวมันไม่ได้เอื้อต่อการมีอยู่ของต้นมะพร้าว ท่านนี้ก็ได้มาตอบโต้ผู้โพสต์นะครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้ได้มาบอกว่าเจ้าของกระทู้เป็นคนลาวแต่ใช้ชื่อใน Facebook เป็นภาษาไทยกลัวคนอื่นจะรู้ว่าเขาเป็นคนลาวเขาจึงใช้ภาษาไทยแทนภาษาลาว โอเคครับเราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นท่านนี้เดี๋ยวเขาบอกว่า หยุดได้แล้วคนลาวไม่ได้หุงข้าวเหนียวกับกะทิเพราะว่าไม่มีทางออกสู่ทะเล ข้าวเหนียวที่เรากินกับมะม่วงคือข้าวเหนียวมูนซึ่งมีสูตรที่แตกต่างออกไป และนอกจากนี้คุณควรเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาหารไทยด้วยว่า เมื่อเราใช้ข้าวเหนียวมาทำขนมเราจะปรุงด้วยกะทิเพื่อให้ได้รสหวาน ข้าวเหนียวของไทยมีต้นกำเนิดในสมัยอยุธยาเป็นขนมและมีการแพร่หลายออกไปจนกลายมาเป็นขนมของท้องถิ่น ตัวอย่างเช่นข้าวเหนียวมะม่วงนี้เคยเสิร์ฟในวังมาก่อนแล้วก็กลายมาเป็นขนมพื้นบ้านในปัจจุบัน ครับผมและนั่นก็เป็นสรุปเรื่องราวเกี่ยวกับดราม่าข้าวเหนียวมะม่วงที่ทาง Up Comment นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ